มีที่นี่ที่เดียวนะที่ร้านนี้นะ ใครนะครับที่ชอบกินเมนูแปลกๆ เคยกินเมนูนี้ไหมนะที่ร้านนี้นะครับเรียกว่า ไข่หำวัวย่างนะครับ มันก็คือ มันก็คืออัณฑะวัวนะฮะอันนี้คืออัณฑะวัวนะครับ อันนี้คือที่ยังไม่ได้ผ่านะ เป็นลูกๆเลยนี่ อันนี้ผ่าแล้วนะเอามาย่าง เดี๋ยวผมสั่งเมนูนี้แล้วมาลองชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง มีที่ร้านนี้แน่นอนนะครับ ใครชอบทานอะไรแปลกๆแบบนี้จัดไปครับอ่ะ เอาไปย่างใช่ไหมครับ ย่าง โอเค เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน ไข่หำวัวย่าง ไม่เคยกินว่ะ ลองดู เรียบร้อยนะครับ มาแล้วนะฮะ ไข่หำย่างหรือว่าอัณฑะวัวนะครับ เอาไปย่างนะฮะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องมาลองชิมว่า รสชาติมันจะเป็นยังไง ไม่เคยกินเหมือนกันนะครับ นี่คือ
กินกบก่อนเลย
อัณฑะวัวนะฮะ เอามาย่างนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะที่ร้านนี้นะ เอาที่อื่นอาจจะมีผมไม่รู้แต่ว่าเท่าที่ผมเจอมาที่นี่ที่เดียว อ่ะ มาลองกันเลยดีกว่าครับ <laughs> เอามือชิมให้กูหน่อย
อ้าว
<laughs> อ่ะชิมให้กูหน่อยแล้ว
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ให้เป็นของมัน
<laughs>
เอาเข้าปากเลยด้วย
เป็นไงวะ
เฮ้ย
เป็นไง
ดีนะพี่
ดีจริงเหรอ
ดีดีนุ่มๆไม่คาว
คาวไหม ส่วนอีกเมนูหนึ่งอันนี้อะไรวะ เรียกอะไรนะ
อ่ำเป็ด
อ่ำเป็ด
อ่ะไปคืออะไร
ไม่มีในเมนู
ไม่มีในเมนูนะครับ อันนี้ไม่มีในเมนูที่ร้านนี้ก็คือ
อ๋อ
เนี่ย มันคืออะไรเลือดเป็ด
เลือดเป็ด
เลือดเป็ดนะครับนี่ครับ
ลาบเป็ดใส่เลือด
อ๋อ
ลาบเป็ดใส่เลือด เออ ไม่เคยเจอที่ไหนเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวต้องมาลองชิมเหมือนกัน นี่เลือดแดงๆเลยนะครับ
คู่นะกูว่ากูอีกแล้วแน่เลย
อ้าว มึงแดกหน่อยเลย
โดนอีกแล้ว
ตัดปีกคอเลยเดี๋ยวเดินไม่ได้
เอานะ นิดนึง เพื่อกู เป็นไง
เฮ้ย
คาวไหม
ดีกว่าดีกว่า
ดีกว่าหำเหรอ
ดีกว่าหำอีกเหรอ
ดีกว่าดีกว่า
ไอ้เหี้ย
โอ้ โอเค
อร่อย
เอาเป็นว่าสองเมนูนี้นะครับ หาทานไม่ได้ง่ายๆนะฮะ นี่คือไข่หำหรือว่าอัณฑะวัว เอาไปย่าง ส่วนคืนนี้คืออ่ำเป็ด อร่อยใช่ป่ะ
อร่อยเด็ดจริง
อร่อยว่ะ
อ่าอ่ำเป็ดก็คือ
เด็ดจริงเด็ดจริง
เลือดเป็ด
ที่เด็ด
อ่าโอเคนะครับ มาที่ร้านนี้นะฮะ ลาบพี่เทิด ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง แยกสิบเจ็ด จัดไปครับ ไม่มีในเมนูนะฮะ ต้องมาบอกเขาเอง บอกว่ามาจากพ่อมดไกด์นะครับ เขาจะไม่มีอะไรพิเศษให้นะฮะ เพราะว่า เรื่องของมันกันแล้วกัน จัดไปครับ
พ่อมดไม่กินหน่อยนะฮะ
เอาไม่รู้จักนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ฮะ
พ่อมดไม่กินหน่อยนะฮะพ่อมด
เออเออกูไม่กล้า
สั่งให้เผื่อน้องๆฮะ
จัดไป
ถ้าบอกว่ามาจากคนไปเขาไม่รู้จักนะฮะ
เขาไม่รู้จักนะครับ เออ